ตอนเลเวลหนึ่ง Standard นะคะห้า หนึ่ง ตอนนิ้วค้างให้ครูด้วย เพิ่มหนึ่ง ลดสอง เซตศูนย์ครับ เซตศูนย์สั้นพอ เขียนเลยได้เท่าไหร่ตอบหน่อย ต่อไป ห้า สี่ ลดเก้า นิ้วค้างด้วยนะ เพิ่มเก้า เซตศูนย์ตอบครับ ต่อไป เจ็ด ลดหก เพิ่มเจ็ด ลดหนึ่ง เซตศูนย์ตอบครับ ต่อไป สี่ ห้า ลดแปด นิ้วค้างด้วยนะ ไม่ต้องยกออกนะ ลดแปด เพิ่มสอง นิ้วค้างแตะไว้เซตศูนย์ตอบ ต่อไปเก้า วางนิ้วค้างเลยนะครับ เก้าแล้ว วางนิ้วค้างเลย ลดแปด จับลูกคิดด้วย เพิ่มสาม จับลูกคิดด้วยครับ ลดหนึ่ง เซตศูนย์เลยครับ เก่งมาก